สวัสดีครับ ช่องยายไม Official ครับ แอดมินปาโกสุริโยบันทาครับ ดำเนินรายการครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ หลังจากที่เปิดฤดูกาลแล้ววันที่ ยี่สิบสี่ กันยาเนาะพี่น้องเนาะครับผม เมื่อคืนนี้ ยี่สิบสี่เมื่อคืนยี่สิบห้าเนาะ เมื่อวานยี่สิบห้าครับ ครับวันนี้ยี่สิบหกครับผม รถบัสสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบ่ว่าสิรถปาโก้ครับ รถแม่ลำไยครับ แล้วก็รถของ เสียนนท์ครับ รถของป้าแตนครับ standby รอ ยังรออีกคันหนึ่งหลังจากที่เมื่อคืนนี้ทีมงานของสาวน้อยอำเภอชูมันได้เดินทางไป ที่กทมครับมีงานแสดงที่นว นครครับ เดินทางไปเมื่อคืนสี่ทุ่มครับ ช่องยายไม้ครับนำเสนอเปิดครับการมองเห็นช่องน้องไม้ครับ น้องไม้ครับยายไม้เป็นผู้ใดครับยายไม้นี่คือ ภรรยาของป๋าโกสุริโยบันทาครับ ยายไม้คือป๋าแฟนป๋าโกเนาะพี่น้องเนาะครับผมเพิ่นเปิดช่องครับเพิ่นมากับป๋าโกเพิ่นก็เปิดช่องตอนนี้เพิ่นก็บ่ทันได้เก่งครับป๋าโกเลยซอยก่อนครับ ช่วยซอยเป็นแอดมินก่อนครับเพื่อ จะได้สร้างรายได้หรือว่าจะได้มีคนที่ตามเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะครับจะได้กับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปาโก้ครับก็ซอยติดตามช่องยายไม้ให้ได้เด้อครับยายไม้ลำ ไอ Official ครับยายไม้ Official ครับผม ตอนนี้ ที่ข้างสาวน้อยวงหนึ่งครับ standby รอมีงานแสดงที่ บขสสามครับวันที่ยี่สิบเจ็ดครับพี่น้องครับ สาวน้อยแล้วมันชื่อออกไปหมดแล้วครับ มีรถทีมงานครับ ไอ เอฟ ดี ครับทีมงานบรับบนอนครับ รถขั้วแม่นุ้ยครับพี่น้องครับ รถขั้วแม่นุ้ยครับผมตอนนี้ครับ มีโอกาสได้ครับมาจอดโดมครับ หลังจากที่ฝนตกลินสองมือสามมือเนาะพี่น้องเนาะครับผม เอา ว่าบ่เป็นแล้วครับหน้าฝนต้องทำใจครับ ก็เลยมา ถ่ายทำช่อง YouTube ของยายใหม่ครับเพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นเนาะครับเป็นพี่น้องติดตามอีก ช่องทางช่องทางหนึ่งครับ ของช่อง YouTube ครับในเครือปาโกสุริโยบานท่าครับพี่น้องครับ ตอนนี้บรรยากาศตอนเช้าๆครับโมงกว่าๆครับ เกือบสองโมงแล้วครับที่ อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้รถคุณแม่ลำไย รถแม่ลำไย ความเคลื่อนไหวครับรายงานความเคลื่อนไหวของทีมงานครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ครับยังเช้าอยู่ รถก็จะเป็นทีมเดิมครับมีรถสาวหน่อยอีกคันหนึ่งของพ่อแต้มเพิ่นบ่ทัน ซ่อมสีอยู่ ก็เลยได้เอารถคันเหลือง ขางเหลืองเนาะพี่น้องครับ คันที่ โชเฟอร์เอกเคยขับแหละครับ ไปแลนแทนก่อนครับ ไปวิ่งแทนก่อนครับ อันนี้รถปาโกเพิ่นออกไปแหน่กะซีบางๆตาแหน่ครับพี่น้อง สีบางๆตาแหน่ไปแล้วครับ เอาอีซูซุ อีซูซุ ว่ายขึ้นอยู่ง่ายแท้ ฮะ ขึ้นอยู่ง่ายแท้ เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้มัน ให้ออกมา ให้ออกมาไอ้พื้นก้อนกรีดก่อน ออกมาพื้นก้อนกรีดก่อน โอ้มันอยู่ง่ายครับโอ้ถ้าผีตัวหรือว่ามันอยู่ผู้เดียวไป โอ้ยมันอยู่ผีบักหลายคนหนึ่ง เอาอีกเอาอีก ปล่อยมันไหลก่อน
เอาไปแล้ว
เดี๋ยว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 เอาโอ้ยเอาไปอีกไปให้สุดก่อนยังเดินหน้าไหมบัดนี้ เอาไปสุดก่อนช่วงหน่อยมันไหล
กำลังลงหนุนเอา
มันมัน
ถอยหลังก่อนกำลังลงหนุนน่ะ
เกียร์ถอยมันมันหนักโพด เกียร์ถอยมันหนักโพดเดี๋ยวเดินหน้าเอาเกียร์เกียร์สามก็ได้กระตุกเกียร์สามเด้อ กระตุกเกียร์สามเด้อลูกพี่
โอ้โห
กระตุกเกียร์สามเด้อ โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอาถอยหลังมาดิเนี่ย ให้มันลงหัวมึงเนี่ย แต่จริงอ่ะถอยถอยกระตุกอ่ะมันติดเลยเด้
แม่น
ถอยหลังอ่ะแต่จริงอ่ะติดติดเลย มันบ่มีแรงมันมื่นไหมลูกพี่ คนขับอยู่ข้างนอก
โอ้ย คือมาตัดกันล่างกันแต่เช้าแต่ละบัดนี้ อ่ะมาหล่นซอยกันพี่น้องครับ เออรถสุกๆเขียดคัดใหญ่พอโลเว้ย โอ้เอาเจ้าหน้าที่ร้ายแล้วบัดนี้ติดคักบัดนี้ โอ้ย สร้างว่าแต่
อยู่เขารูปปะเอาขี้แบตอ่ะ มันบ่ขั้วแบตมันละลายอะ
อืมขัวแบตแสดงว่าแบตมันบ่อัน ว่าบ่ได้เอาเนี่ยวัดไฟมานำแหมหันมีนางวัดไฟมาวัดเบิ่งไฟว่ามีบ่ อันนี้หมอหมอร้อยแอมป์เด้อ
มาอยู่ให้มันได้ทรงได้ท่านะ
ถอยถอย ถอยเดินหน้า ถอย
บ่ได้กระตุกบ่ได้กระตุก ถอยได้ซื้อเอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับยายมัย Official ครับ สวัสดีครับ